สาธุสาธุสาธุ กราบขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ อยากให้ปู่ตอบปัญหาที่ค้างคาใจหลายๆคนเจ้าค่ะ มีคนสงสัยเรื่องเกี่ยวกับพญานาคมีจริงไหมคะ หรือว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าสืบต่อกันมา แล้วก็มีคนสงสัยว่าทำบุญมาตลอดทำไมดวงไม่ดี และที่ได้ยินมาว่านั่งสมาธิแล้วได้หูทิพตาทิพย์ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่เจ้าคะ
ก็เอาทีละข้อนะ เอาทีละข้อ เอาข้อแรกก่อน ข้อแรกถามว่ายังไง
ถามว่าพญานาคมีจริงไหมเจ้าคะ หรือเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา
อ๋อ อันนี้ก็จะพูดตามที่ได้ ตามที่อาตมาได้ศึกษามานะ ได้ศึกษาได้ยินได้ฟังจากประวัติครูบาอาจารย์ ก็หลายๆรูปหลายๆองค์ ท่านก็ว่ามีอยู่นะ ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ว่ามี สิ่งนั้นก็ต้องมี พระนาคปกก็มีเห็นไหมนะ พระนาคปกก็มี พระนาคปกในสมัยครั้งพระพุทธเจ้านี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นพระยามุจลิม ถ้าพูดผิดก็ย้ายบาป มีคนถามว่าพญานาคมีจริงไหม หรือเป็นแต่เรื่องเล่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงประวัติหลวงปู่มั่นก็ดี ประวัติหลวงปู่ชอบก็ดี ประวัติหลวงปู่เปลี่ยนก็ดี ท่านก็ว่ามีอยู่นะ พญานาคสัมมาทิฏฐิ มาฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงปู่มั่น ตั้งแต่หลวงปู่ พระมหาเถระที่อยู่ จังหวัดเชียงใหม่ท่านมรณภาพแล้วล่ะ ยังมรณภาพไม่นานท่านก็ เห็นอยู่นะปู่ศรีสุโธตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก ท่านก็เคยเห็นอยู่ท่านว่า แต่สำหรับ ตัวอาตมาก็คิดว่ามีหรอก แต่ไม่เคยเห็นนะอาตมาส่วนมากจะฝัน ก่อนที่อาตมาจะสร้างรูปปั้นพญานาคทางเข้าวัด ซุ้มประตูโขงของเรานะ ปั้นรูปปู่กับรูปย่า อาตมาตั้งชื่อ ว่าพญานาคท่าเสด็จ เพราะว่าอาตมาเคยฝันเกี่ยวกับเรื่องพญานาคหลายปีแล้วแหละอันที่พูดนี้หลายปีแล้ว ฝันก็ฝันเป็นความจริงด้วยนะ ในความฝัน ฝันว่า อาตมาบวงสรวงไม่ได้ ยังไม่ได้นานบวงสรวงว่าจะสร้างรูปพญานาค ก็มีพญานาคแต่ว่าจำแลงแปลงกายเป็นแม่ขาว มากราบอาตมา มาอนุโมทนาชื่นชมยินดีด้วย อันนี้จะพูดร่วมรับตัดตอน พญานาคแม่ขาวจำแลงแปลงกายเป็นแม่ขาว เขาบอกว่าเขาดีใจที่ปั้นรูปพญานาคที่ปั้นรูปเขาว่างั้น อาตมาก็เลยถามว่าท่านเป็นใครมาจากไหนเขาว่าว่าเขาเป็นพญานาค อืมเป็นพญานาค น่าจะมาจาก ลุ่มแม่น้ำโขงนั่นแหละ แถวตลาดท่าเสด็จเมืองหนองคาย เขาว่าเขาดีใจด้วยว่างั้น แล้วเขาก็ชวนไปดูพญานาคด้วยในความฝันของอาตมานะ จะไปไหมไปดูรูปพญานาคอาตมาก็เลยว่าไป ไปแล้วจะให้อาตมาทำแบบไหนทำยังไง เขาก็บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าให้หลับตา แม่ขาวนั่น พอหลับตาแล้วอาตมาก็ในความฝันก็ไปถึงที่ริมฝั่งโขง แถวตลาดท่าเสด็จเมืองหนองคายนี้ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันนานแล้ว แล้วก็ไปถึงริมฝั่งโขงแล้วก็ จะทำยังไงอีกอาตมาว่าเขาก็บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าหลับตาอีกอาตมาก็หลับตา พอหลับตาแล้วเหมือนกับตัวเองอยู่ในแม่น้ำเลยตอนนั้นแม่น้ำโขง แต่ว่าแม่น้ำโขงนี่จะมีสีคล้ำๆหน่อย จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ น้ำนี่จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่จะเป็นมืดๆในขณะนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ขาวพญานาคนั้นบอกว่าลืมตานิมนต์พระคุณเจ้าลืมตา อาตมาก็ลืมตาขึ้นมา อยู่ในน้ำโขงเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองซ้ายมองขวาก็เห็นอยู่นะ เป็นตัวสีดำๆหรือจะดำเพราะน้ำ เป็นตัวสีคล้ำๆเพราะว่าน้ำมัน ขุ่นในตอนนั้น เป็นเหมือนกับตอไม้เต็มไปหมดเลยนะตัวใหญ่มากเลย ถ้าเป็นงูก็งูใหญ่ล่ะเท่ากับต้นตาล ต้นมะพร้าวอะไรอย่างน้อย อาตมาก็เลยบอกว่าบอกแม่ขาวพญานาคว่าให้รีบพาข้าพเจ้ากลับข้าพเจ้ากลัวว่างั้น เขาก็เลยบอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าหลับตา พอหลับตาแล้วก็มาถึงฝั่ง แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าหลับตาอีกพอหลับตาอีกก็มาถึงวัดเราเลย ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอนุโมทนาชื่นชมยินดีด้วยนะ ดีใจด้วยดีใจมากๆเลยที่ได้สร้างรูปของข้าพเจ้าว่างั้น พญานาคแม่ขาวบอกว่าอย่างนั้นแต่ว่า พญานาคแม่ขาวนี่ จะแต่งชุดเป็นใส่ผ้าขาว ผิวพรรณผ่องใสอาละอาลาม พูดนิ่มพูดน้อยหน้าตาดีมากหน้าตาสวยมากเลย แล้วอาตมาก็เลยบอกว่าการสร้างพญานาคอาตมาก็ไม่มีเงินนะ อืมอาตมาไม่มีเงินนะที่จะไปสร้างพญานาคเขาก็เลยว่าไม่เป็นไรข้าพเจ้าขออนุโมทนาด้วยนะ แล้วเขาก็บอกหวยสามตัว แต่มันก็ออกจริงๆบอกหวยสามตัวแล้วก็ออกจริงๆอาตมาก็เลยเชื่อ ตอนนั้นฝันช่วงประมาณบ่าย บ่ายสามโมงเย็นหรือบ่ายสี่โมงเย็นนี่แหละ เพราะว่ามันเหนื่อยมันเคลิ้มมันมีแต่แต่อยากจะหลับในตอนนั้น แล้วเขาก็บอกว่ามีโยมมารออยู่หน้ากุฏินะสองคนผู้หญิงสองคนว่างั้น อ่านิมนต์พระคุณเจ้ารับแขกด้วยว่างั้นพอเปิด ประตูออกมาก็เห็นผู้หญิงสองคนจริงๆนะนี่เหมือนกับความฝันเป็นจริง อืมอันนี้อาตมาเคยตั้งแต่ฝันเห็น แต่ว่าเห็นด้วยตาเนื้อไม่เห็น ถ้าเห็นด้วยตาเนื้อก็มีแต่เห็นอิฐหินดินปูนทรายนี่แหละ อืมก็น่าจะมีที่ไปที่มาอยู่นะพญานาค คิดว่าก็คงจะมีจริงนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าพญานาคเป็นรูปทิพย์ใช่ไหม เป็นกายทิพย์ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีหูทิพย์เราไม่ได้ยินเสียงทิพย์หรอกเราไม่มีตาทิพย์เราก็ไม่ได้เห็นรูปทิพย์หรอก อืมแต่ว่าก็หลายท่านหลายคนอยู่นะฝันเห็นพญานาค ถ้าไม่มีที่ไปที่มาก็คงจะไม่ฝันเห็นหรอกอันนี้ก็อาจจะมีจริงได้ แต่ว่าอาตมายังไม่เคยเห็นมีแต่ฝันเห็นเฉยๆดอกอันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายฟัง ถ้าพูดผิดอย่าบาปอย่าให้บาปเด้อต้องขออภัยตามประวัติครูบาอาจารย์ก็มีเยอะอยู่นะ เรื่องพญานาคเนี่ย อาตมาก็เคยได้ยินประวัติหลวงปู่มั่น ท่านเทศอยู่นะว่าพญานาคมาฟังธรรมท่าน มาคอยดูแลรักษาปฏิบัติท่าน อุปถัมภ์อุปถากพระสายปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยพญานาคจะมาช่วยดี อืม เอาอย่างนั้นแหละ
สาธุเจ้าค่ะ แล้วก็มีคนถามมาอีกว่าทำบุญตลอดทำไมดวงไม่ดีเจ้าคะ
ทำบุญตลอดทำไมดวงไม่ดีเหรอ อืมถ้าไม่ทำยิ่งจะไม่ดี ยิ่งดวงไม่ดีแหละยิ่งต้องทำบุญ ยิ่งเป็นไข้แหละยิ่งต้องกินยา แต่ว่าบางทีเราทำบุญมันถูกบุญไหม ทำบุญถูกบุญไหม หรือว่าทำบาปแลกบุญขาดทุนเรื่อยไปทุกวันนี้ทำบุญไม่ค่อยถูกบุญเท่าไหร่นะ ถ้าจะบุญจริงๆนี่ให้ทานต้องบริสุทธิ์จริงๆผู้รับบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ สิ่งของที่ได้มาน่ะบริสุทธิ์ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมา นี่นี่นี่คำว่าให้ทานเนี่ยในขณะ ก่อนที่เราจะให้ทานน่ะใจเราดีใจเราน้อมใจเรามีความเคารพศรัทธาในของทานของตนเองและเคารพผู้รับ เคารพทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในขณะที่ให้ก็มีความยินดีจิตใจดี เมื่อให้เสร็จแล้วก็ยังยินดีในทานของตนเอง เออ ยินดีในทานของตนเองดีใจปลื้มปิตินะอันนี้อันนี้อันนี้สงจะเกิดไป อ่าทำบุญแล้วทำไมถึงดวงไม่ค่อยดี อืม บางทีเราจำไม่ได้นะ สิ่งใดก็ตามที่เราไปทำมาอาจเราจะเคยทำบาปมามากก็ได้ แต่เราเพิ่งจะมาทำบุญนี่ ถามว่าปลูกมะม่วงวันนี้ปลูกต้นมะม่วงวันนี้จะให้กินหมากวันพรุ่งนี้มันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
เออบางทีมะม่วงนี่ก็ต้องรอ สามปีสี่ปีนะถึงจะออกลูกออกหมาก มันจะไวไม่ได้ ทำบุญก็ต้องเป็นบุญนั่นแหละ บุญก็คือบุญบุญคือความสุขใจบุญบุญคือคือความสบายใจ บุญคือความเต็มใจ บุญคือใจดีบุญคือดีใจ แต่ว่าสิ่งที่อาตมาพูดไปนี่เรียกว่ากุศลคือความฉลาดในข้อที่คิดในจิตที่ทำในคำที่กล่าวไปแล้วนี่อันนี้เรียกว่าเป็นความฉลาด ทำไปเถอะทำบุญให้ถูกบุญนะ ถ้าทำบุญไม่ถูกบุญมันครับก็ขาดทุนเรื่อยไป ทำบุญนี่ต้องมีศีลด้วยนะ ต้องรักษากายรักษาวาจารักษาใจด้วย แล้วก็ต้องมีสมาธิไปด้วยอืม ศีล สมาธิภาวนานี่จะเป็นปุ๋ย ให้ต้นบุญของเราเจริญเติบโต อืมศีล สมาธิของเราจะเป็นน้ำ ไปลดให้ต้นบุญของเราเจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้นทำบุญต้องมีศีลต้องมีภาวนาด้วย ถ้าทำบุญแล้วไม่มีศีลให้ทานแล้วไม่มีศีล ไม่มีภาวนา มันก็เหมือนกับเราเอาอะไรนะภาชนะเอาโอ่งเอาอ่างเอาตุ่มอะไรนี่แหละไปรองรับน้ำเวลาฝนตกมา แต่ว่าตุ่มอ่างนั้นมันรั่วไง มันรั่ว มันจะไม่มันรั่วเทใส่เท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ อืมทำดีก็เป็นดีแหละปลูกมะม่วงก็คือมะม่วงแหละทำบุญก็คือบุญนั่นแหละ ดวงจะดีไม่ดีก็ทำไป จะให้มันดีภายใน เร็วๆมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแล้วแต่บุญวาสนาถ้าบุญเก่ามาก บุญใหม่ก็มากทำอะไรก็ขึ้นบุญดูดบุญยิ่งทำบุญยิ่งรวย บางคนยิ่งทำบุญยิ่งจนก็มีบุญเก่าน้อย บุญใหม่ก็ไม่ค่อยทำอันนี้ก็ยิ่งทำบุญยิ่งจน บางคนทำบุญมากทำไมถึงประสบพบเจอตั้งแต่ดวงไม่ดี เอออาจจะลูกตายเสียผัวเมียตายจากพัดพาดจากกันอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็มีนะ ทำบุญเอามาทำบุญมากๆทำไมถึงดวงไม่ค่อยดี เพราะว่า เรายังเป็นหนี้กรรมหนี้เวรอยู่ เราเป็นหนี้กรรมหนี้เวรมาก อืมอดีตชาติ เราอาจจะจำไม่ได้เราตายเกิดตายเกิดหลายภพหลายชาติแล้วนะคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย อืมกองกระดูกยิ่งกว่ากองภูเขาอีกคนคนหนึ่งเนี่ยน้ำตาที่โศกเศร้าหลั่งไหลออกไปนี่ยิ่งกว่าแม่น้ำมหาสมุทรอีก เราจำไม่ได้เราอาจจะสร้างกรรมสร้างเวรมามากก็ได้ แต่นี้เรามีบุญแล้วอย่าไปคิดอะไรมากญาติโยมทั้งหลายบางคนก็ดวงไม่ดีก็ถือว่ามีบุญนั่นแหละดวงไม่ดี เพราะว่าเราต้องได้ไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรเขา ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาก็มาเอาเอง เจ้ากรรมนายเวรน่ะต้องได้ไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรถ้าหมดหนี้กรรมหนี้เวรแล้วไม่มีใครมาทวงหรอก โยมสบายเลย สบายมากเลยโยมไม่ต้องมีมีใครมาทวงหรอกโยมก็มีเงินเก็บด้วยจะซื้ออะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้สบายใจ ตอนนี้ให้ไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรก่อนเด้ออย่าไปคิดอะไรมากทำไปเรื่อย อะไรอีก
สาธุเจ้าค่ะ แล้วก็มีคนถามมาเยอะว่านั่งสมาธิแล้วได้หูทิพย์ตาทิพย์อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่เจ้าคะ
นั่งสมาธิแล้วได้หูทิพย์ตาทิพย์เหรอ
เจ้าค่ะ
อันนี้อาตมาก็ เคยได้ยินครูบาอาจารย์พูดอยู่ อืมแต่อาตมาก็ไม่เคยเห็นหรอกหูทิพย์ตาทิพย์ หูทิพย์ก็เห็นตั้งแต่โทรศัพท์นี่แหละฮัลโหล ฮัลโหลเหรอหูทิพย์ อืมตาทิพย์ ตาทิพย์ก็ดีละ กดดูในโทรศัพท์แล้วล่ะอืมเห็นรูปเห็นอะไร อันนี้พูดเล่นเฉยๆต้องขออภัย หูทิพย์ตาทิพย์นี่ถามว่ามีไหมถ้าคนทำสมาธิ ในคำสอนในพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่ามีนะมันเป็นไปได้อยู่นะ มีอยู่นะแต่ว่ามีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าอยู่นะหูทิพย์ตาทิพย์ปฏิบัติสมาธิภาวนา บางคนเคยเป็นฤาษีดาบสนักพจน์บำเพ็ญเพียรภาวนามาทางนี้มันง่าย อายุไม่มากปฏิบัติไม่มากก็เกิดหูทิพย์ตาทิพย์ได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่เป็นหนทางแห่งความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะหูทิพย์ตาทิพย์พระพุทธเจ้าพระองค์สรรเสริญให้รู้จักจิตจากใจของตนเอง รู้จักอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองนะไม่ได้ให้ไปรู้สิ่งภายนอก แต่ว่าถามว่ามีจริงไหม มีจริงอาตมาคิดว่าลูกศิษย์อาตมานี่ที่เคยมาบวชด้วย เขาจะปฏิบัติชอบนั่งสมาธิ นั่งนานด้วย ตอนนี้ศึกษาลาเพศออกไปแล้ว ก็ไปทำงานที่กรุงเทพตอนนั้น ตอนนี้ไปต่างประเทศแล้ว เวลาว่างๆเขาก็มานั่งสมาธินั่งแล้วมันหลับตาลงเนี่ยมันมืดนะตามจริงอันนี้เขาหลับตาลงเขาเห็นหมดเลยเขาว่า แต่ว่าเขาไม่กล้าพูดที่ไม่กล้าพูดให้ใครฟัง กลัวคนอื่นจะว่าเป็นบ้ากลัวจะว่าจิตวิปลาสอะไรประมาณนี้นะเขาเลยไม่พูดแต่ว่าเขามาพูดให้อาตมาฟัง มันหลับตาลงนี่ มันเห็นหมดเลย เห็นไกลด้วยนะมันแจ้งออกไปหมดเลย เขาว่านะ แล้วก็มีครูบาอาจารย์อยู่วัดหนึ่ง มีครูบาอาจารย์อยู่วัดหนึ่งสำนักปฏิบัติธรรม อันนี้ท่านสามารถรู้วาระจิตคนได้นะ อืมมีพระรูปหนึ่งแกคิดไม่ดี อืม แกคิดว่าโอ้ยนั่งสมาธิมันจะเกิดอะไรเสียเวลาเดินจงกรมมันจะได้อะไรเสียเวลา ท่านสงสัยท่านมีแต่ว่าเสียเวลาเสียเวลานี่นะ จากจ้วงล่วงเกินวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ธรรมะพุทธเจ้าแค่คิดเท่านั้นแหละ ครูบาอาจารย์รูปนั้นบอกว่าพระรูปนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะให้นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ให้คนอื่นกลับไปกุฏิซะก่อน ทีนี้ท่านก็บอกเลยว่าท่านเนี่ยคิดไม่ดีนะจับจ้วงล่วงเกินวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ธรรมพุทธเจ้านะ สิ่งเหล่านี้มีจริงนะถ้าเราปฏิบัติให้มันถึงถ้าปฏิบัติไม่ถึงอย่าเพิ่งสรุปว่าไม่มี อืมเราดูพื้นดินเราอาจจะเห็นดิน แต่ว่า ใต้ดินน่ะมันมีอะไรมีน้ำใช่ไหมเราเห็นน้ำหรือยังยังไม่เห็นเพราะว่าเรา เราเรียนยังไม่สุดขุดยังไม่ลึก มันก็ไม่เห็นตาน้ำตามจริงมันมีน้ำอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ได้ยินอยู่หรอกบางคนก็นั่งไปก็มีแสงออกจากหน้าผากเนี่ย มีแสงแจ้งออกไปโล่งโปร่งออกไป บางคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาพูดมาอะไรให้ฟังนี่แหละ อันนี้มันก็เป็นไปได้มีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพย์ตาทิพย์ แต่ถ้าอยากรู้ให้ผู้ที่ถามน่ะลองทำดู อืม
สาธุเจ้าค่ะ
ถ้าอยากรู้ให้ผู้ที่ถามน่ะลองทำดูนะ อืมแต่ว่าถามว่ามันมีไหมมันมีเจโตปริญญาญาณ ญาณอย่างรู้จิตใจของผู้อื่น สมาธินี่ อืมเป็นไปได้ทำแล้วมีความสุขมากความทุกข์น้อยลง แล้วทำแล้วมีฤทธิ์มีเดชมีตาทิพย์มีหูทิพย์แต่ว่าไม่เป็นทุกคนนะตาทิพย์หูทิพย์นี่นะ แล้วก็เป็นหนทางแห่งความหลุดพ้นด้วยถ้าเราปฏิบัติถูกทางของพระพุทธเจ้าแล้วก็สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีอะไรอีกไหม อืม